อ่ะสวัสดีเพื่อนนะครับชาวแฟนโยกัง วันนี้ก็กลับเข้าสู่เกมโยกังกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ผม มาเล่นนินเซียน3อ่ะเปิดดี5ล้านแล้วแสงทองนะครับ ก็วันนี้มีเวลาว่างก็เลยมาเล่นให้ดูนะครับว่าจะสนุกหรือเปล่าเซียน3อ่ะโอเคเตรียมตัวครับก็กดยาพร้อมแล้ว เดี๋ยวกดไอ้นี่ก่อนเลือดหญิง โอเคลุย ก็ดูกันไปแบบเพลินๆเลยนะครับ มา เดี๋ยวตีปั้นก่อนเลย เราต้องเริ่มด้วยการตีปั้น เฮ้ยมันเงียบเหงาวะ อันนี้รอบ2 ทุ่มนะ เดี๋ยวเราวอเสร็จเดี๋ยวเรานี่เขาอัดทำเขาน่าจะไปนี่ตี บอสนะครับเดี๋ยวเราไปป่วน <laughs> เดี๋ยวดูว่าจะมีคนหรือเปล่าเดี๋ยวเราวอให้จบก่อนอ่ะปั้นจะตายแล้ว เอาว่ะเอาว่ะ ไม่มีใครมาช่วยตีปั้นเลย <laughs> ตีคนเดียว ไปลุยโอ้โหเฮียหมัดมาถึงล็อกเลยโอ้โหเย็ดเข้ตีนบานเลยสัตว์นี่ไงสัตว์ไม่ล่วงนี่ไงสัตว์ 26,000ล่วงไปดิสัตว์ ล่วงไปดิ โดนยิงโดนโนโฮนะครับ เอาเรื่องเอาเรื่อง อ่ะเปลี่ยนเป็นสร้อยหยกแดงผมจะใช้สร้อยหยกแดงตอนตีพวกอาชีพที่ไม่ใช่หลบนะ สร้อยหลบเอาไว้ใส่ตอนนินนะครับ ตีไม่เข้าเว้ยตีไม่เข้าพิษก่อนหนึ่งทีสัตว์พิษ 3,700อย่าเดินหนีดิสัตว์เดินหนีไปไหนหมัดนี่ไงสัตว์หมัดล่วงไปดิ หน้าสั่นไปดิสัตว์ นี่ไงนี่ไง นี่ไงล่วงไปดิล่วงไปดิสัตว์ล่วงไปดิเอาเรื่องเอาเรื่อง ไปลุยต่อ มาดินี่ไงสัตว์กาด้ากาด้าไปล่วงครับ หมัดไปไหน เดี๋ยวเราบุกเดี๋ยวเราค่อยเข้าไปบุกบ้าน ไม่มีตัวเลย โอ้ยในบ้านเต็มเลยว่ะ เฮีย เยอะสัตว์ โอ้ยเฮียไม่น่าเข้ามาเลยตีโอ้ยสัตว์เอ้ย มันอยู่ในบ้านกันหมดเลยดีว่า เอาเรื่องเอาเรื่องครับ เลือดก็จะอยู่ประมาณ 22,000 กดยาเต็มๆนะเอาเรื่องเลือดพอๆกับเซียน5เลยนะเนี่ย เซียน5อยู่ประมาณ 23-24K ประมาณนี้แหละพอๆกันแหละนะครับใส่ประดงประดับ ทิ่มเลยสัตว์ล่วงดิล้มทั้งยืนไปดิสัตว์หมัดเดียวล่วง นี่ไงพิษไปก่อนหนึ่งที กาอะไรกาอะไรเดี๋ยวนะนี่ไงสัตว์ไม่โดนหลบอ่ะหลบมึงหลบเหรอนี่ไงสัตว์30,000ล่วงไปนี่ไงออสเหรอออส เดี๋ยว ผิดก่อนหนึ่งทีสัตว์ผิดไม่ติดนี่ไงล่วงดิ ไม่ล่วงกูก็หมัดมาอีกแล้ว น่ารำคาญจัดหมัดหมัดเหรอไอสัตว์โอ้ล่วงไปแล้วกูเนี่ย โคตรเดือดเลยนะอ่ะ ก็ใช้ได้เลยนะครับใส่สร้อยหลบต่อมีเจอนินเจอนิน โอเคเกิดบ้านแล้วกัน เดี๋ยวบอมไก่เหรอมึงบอมไก่เหรอไปไหนฮะสัตว์พอบอมแล้วหนีเหรอหนีเหรอล่วงไปดีหนีเหรอ ไปไหนอะ เอาเรื่องหมัดอะหมัดล่วงไปเลยครับ นี่ไงเขาตีปั้นอยู่
You're never gonna make it, you're not good enough.
ผิดก็ เลยผิดก็เลย
There's a million other people with the same stuff.
ล่วงแล้ว
You really think you're different, man, you must be kidding.
ออสล่วง แล้วครับเรียบร้อย
Think you're gonna hit it, but you just don't get it.
นี่ไงสัตว์
It's impossible, it's not probable, you're irresponsible.
กาลิน นี่ไงสัตว์ล่วงไปดี
Too many obstacles, you gotta stop and go, you gotta take it slow.
ล่วงไปดี
You can't be a pro, don't waste your time no more.
ไม่ล่วงล่วงไหม
Who the fuck are you to tell me what to do?
หมัด หมัด เอาตัวปัญหา
I don't give a damn if you say you disapprove.
ก่อน
I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon, and I'll do it cause it's what I wanna fucking do.
นี่ ไงสัตว์ล้ม ทั้งยืนไปดีหมัด
Cause all these opinions and all these positions, they come in millions, they blocking your vision. But no, you can't listen, that shit is all fiction, cause you hold the power as long as you're driven.
เดือด จัดเดือด จัด ไปเราเข้าไปข้างในไอสัตว์ไม่ทันเข้าหมัดเหรอล้มทั้งยืนไปดิสัตว์สตูดิโอเลยสักอย่างนะ เจอโนโฮเจอโนโฮเว้ยเจอโนโฮ นี่ไงพิษก่อนโอ้ยเหี้ยอยู่ในปั้นไม่อยากเข้าไปเลยอะ เขาอยู่ในปั้นเขาจะตีแรงแล้วก็ได้ป้องกันนะมั้งผมเลยไม่อยากอยู่ในวงแดงวงแดง ปั้นเขา เดี๋ยว ไอสัตว์ปั้นก็เดินตามกูออกมาก็ได้ ไม่ตีแล้ว เอามาว่ะมาว่ะออกมาแล้วปั้นอย่างนี้ก็เอาดิสัตว์รออะไรอ่ะโอ้โหส้นตีนหมัดล็อกอีก ไอสัตว์โคตรเยอะเลยมันจัดเลยว่ะ ดี5ล้านมันจะเพิ่มพลังป้องกันโจมตีมาประมาณ 60-70 มั้งประมาณนี้แหละนะครับ คือถามว่าต่างอีก 1.5 ไหมก็ได้พลังป้องกันโจมตีมาค่อนข้างเยอะนะแต่สำหรับนินผมว่าไม่ จำเป็นนะ
You ain't gonna make it, you ain't never ever gonna break it.
เพราะนินมัน เป็นสายหลบอยู่แล้ว
You can never beat them and they're better than you face it.
มีป้องกันไหม เท่านั้นนะ
Thinking that they give a damn, you're not thinking straight, kid. No, they don't give a damn, you got what I'm saying? I'm not fucking playing, I'll give it to you straight, man.
ถ้าตัวพวก อาชีพโนโฮอะไร
There's too many others and you're not that great, man.
อย่างเงี้ย
Stop what you're saying, stop what you're making.
สายป้องกัน หมัดอย่างเงี้ยโหถ้าดี5 ล้านนี่รู้เรื่องน่าจะโคตร
Everybody here knows that you just Nah, I don't wanna hear it anymore.
ถึกสุดตีนล่วง ครับ 16,000 ไป
I don't wanna hear it anymore. All these fucking thoughts, they are not what I need anymore.
นี่ ไงนี่ไงพิษไปก่อนหนึ่งที
I'm about to shut the motherfucking door on all you poor ass haters with your heads in the clouds, talking out loud so proud.
สัตว์หมัดมาล็อกเลยนะ กูยังไม่ทันถึงเลยมึงล็อกกู แล้วเหรอ
You better shut your goddamn mouth before I do more speak out.
นี่ไง สัตว์โอ้ล่วงไหมเนี่ย เหี้ยล่วงดิเยอะขนาดนี้
It's about to head
สร้อยหยกยืนไม่ได้นะ ยืนต้องเล่นสร้อยหลบนะครับเพราะว่าเขามีนิน ธรรมะตัวน้อยมาก ตัวหลักๆเนี่ยน้อยมากเซน3นี่สัตว์นี่ไงล่วงไปดิสัตว์ไปไหนอะไม่เอาละเราไปเล่นตัวหลักๆอย่างเดียวพอ ไปลุย มาตีไวมาแล้วอ๋อเดี๋ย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 วนี่ไง40,000ล่วงไปก่อนหนึ่งทีอ๋อแป๊บนึงนี่ไงเดี๋ยวมาดิ ยังหมัดอย่าเพิ่งล็อก หมัดอย่าเพิ่งล็อกดิสัตว์ อ๋อเดี๋ยวกันนะอ๋อ โหเยอะจัดเลยว่ะ3ตัว 3-1 อะ เอาอะไรมาสู้เนี่ยสัตว์เยอะชิบหาย คะแนนหนีไม่มากนะครับคะแนนใช้ได้อยู่กำลังกลางๆนะครับ ถือว่าไม่หนีกันมาก แต่ตัวหลักมาน้อยมากนะไม่รู้ไปไม่ได้ลงกันมั้ง นี่ไงสัตว์นี่ไงสัตว์ล่วงไปดิล่วงไปดิไม่ล่วงเดี๋ยวตัวนี้นี่ไงทิ่มไปดิล่วงไปดิ ไปเราไปเล่นกลางนะ เล่นตัวเอาเราจะเล่นโซนที่ตัวหลักเขาอยู่เยอะๆโอ้โหสัตว์เยอะทุกโซนน่ะ ล่วงไปแล้วครับหน้าติดพิษอ่ะ 44,000 ล่วงครับนี่ไงสัตว์โนโฮอ่ะไม่เข้าไม่ถึงโนโฮอ่ะพอจะเข้าถึงโนโฮโดนหมัดล็อกรัวๆเลย นี่ไงสัตว์อ๋อเนอะเดี๋ยวนะนี่ไงสัตว์สตูดิโออ่ะสตูอะไรไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่าเดี๋ยวเอาหมัดก่อนสัตว์ กูแตกรัวเลยนะ เยอะๆอย่างนี้ต้องเอาธนูมาละลาย นี่ไงสัตว์ 29,000 ไปไหนไปไหนพ่อหนุ่มไปไหนฮะไปไหนตีไก่เหรอ ไงหมัดเหรอ 29,000 ล่วงไปดิสัตว์ นี่ไงล่วงไปดิ นี่ไง 36,000 ล้มทั้งยืนสัตว์ 24,000 ล่วงครับ อ้าวหาย โอ้โหโดนกระบี่แรงจัด เรามาเข้ามาในดงปั้นเขา พิษก็เลยพิษก็เลยกูไม่รู้ 40,000 ล่วงไปดิสัตว์นี่ไง 13,000 ไม่ล่วงเดี๋ยว โดนกูมึงโดนกู นี่ไงสัตว์ยัง นี่ไงสัตว์ล่วงไปดีล่วงไปดีหน้าสัน เข้าไปในบ้านเลยบุกบ้านเลยอยู่แต่บ้านกันเราก็ต้องเข้าไปครับ เอาเรื่องเอาเรื่อง มาสัตว์มึงมา ซูโดซูโดปะหมัดอ่ะนี่ล่วงไปแล้ว2ตัวไปดิซิโก้ซิโก้ เดี๋ยว พิษหมดพิษหมดหมัดนี่น่ารำคาญชิบหายเลยได้แต่ล็อกล็อกไม่ตีเหรอมึงอะ ล็อกไม่ตีเหรอล่วงไปดิสัตว์ล็อกไม่ตีเหรอ ให้โนโฮตีฟรีเดี๋ยวมึงโดนโนโฮเหรอมึงนี่ไงเดี๋ยว โนโฮใส่เซตกันนะตัวเนี้ยกัน15ตัวครับนินตีไม่เข้าแล้ว ตีฟรีเลยนะหมัดแม่งตัวป่วนนะดิล็อกแต่ไม่ตี ไปไหนอะไปไหนมานี่พ่อหนุ่มไปไหนสัตว์ไปไหนเนี่ยมันกวนตีแล้วไง ล็อกไม่ตีเหรอล็อกไม่ตีเหรอเนี่ยล่วงไปดิสัตว์ เดินหนีไปไหนโนโฮเดินหนีไปไหน ขี้เกียจตามละ ปล่อยเขา เอาใกล้ๆพอขี้เกียจเดินตาม นินแม่งเดินช้านี่ไงสัตว์หมัดไปไหน อยู่ไหนวะ พิษหมู่ไปหนึ่งทีพิษหมู่ไปหนึ่งทีวงแตก นี่ไงสัตว์หมัดล่วงไปดินินโนโฮ โนโฮอย่าเดินหนีอย่าเดินหนี รู้ว่านินเดินช้าอย่าเดินหนีเดี๋ยวกูวาร์ปเข้าหัวเลย นี่ไงสัตว์ วาร์ปเข้าหัวมึงเดินไปไหนล่วงไปครับสัตว์ล่วงไปแล้ว เอาเรื่องเอาเรื่องเฮ้ยธรรมะคุมบ้านว่ะมาดิ มีเปล่ามีเปล่า อันนี้บ้านมารนะล่วงโดนพิษ โนโฮโนโฮ เดี๋ยวเราตามโนโฮก่อน โนโฮเซน3นี่แรงเอาเรื่องแรงจัดอะ นี่ไง นี่ไงโดนพิษ3มัน7นี่ไงสันล่วงไปดิ โดนทั้งพิษทั้งหมุน เอาเรื่องว่ะ โดนไปไหนไปไหนพนม ไปไหนมาดิ ทิ่มไปดิทิ่มไปดิ ทิ่มไปดิสัตว์ เดี๋ยวนะทิ่มไปดิทิ่มไปดิโดนลุมขนาดนี้ไม่รู้ล่วงอ่ะไปไหนแล้วบินไปไหนวะ สายบินสายบิน เดือดจัด นี่ไงชาวสวนชาวสวนหน้าสั่นไปดิสัตว์กระบี่อะ กระบี่อะล่วงไปดิสัตว์ 17,000ล่วงไปดิ กูวิ่งเร็วได้แล้วมึงโดนกูวิ่งเร็วได้แล้วกูวิ่งเร็วได้แล้วกูวิ่งเดี๋ยว เดินเดินดีเดินดี นี่ไงเอาหมัดก่อนล่วงครับหมัดล่วงมาแล้ว มามีแก้วแล้วรู้เรื่องนี่ไงสัตว์นี่ไงสัตว์ล่วงไปดิ หนูหัว46,000ล่วงไปดิสัตว์ล่วงไปดิรอบมาดิ รอบมาดินี่ไงชาวสวนหมัดคู่หัวหมัดคู่ ทิ่มไปดิล่วงไปดิสัตว์ ไม่ทันได้เกิดบอกเลย ไปไหนไปไหนนี่ไงนี่ไงล่วงไปดิสัตว์ปรสิต เอาว่ะเอาว่ะรอบมาว่ะเทคเปิดเขาเรียกว่าเทคเปิด นี่ไงนี่ไง ล่วงครับ โอเคเดี๋ยวกดยาก่อน กดแบบชิวๆนะครับไม่มีใครมาตีเราบ้านกันวะเนี่ย เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วซิโก้ซิโก้ เอาค้างเป็นส้นตีนเลยเนี่ยค้างมาแล้ว มา เอ้ยโหโนโฮปานออกล่วงไงโนโฮโดนโนโฮครับ
So I be cautious, I hope that you're watching. Don't try to stop this, work until I'm nauseous. 'Cause I will not quit, no, because I want this.
นี่ไงสัตว์นินเหรอเนี่ยเอาหมัดก่อนเลยไปไหนหมัดอะ หลบดีจังหลบดีจัง นี่ไงหมัดล่วงไปดีสัตว์ล่วงไปดีหมัดอะ ล่วงไปดีสัตว์ล่วงไปดีมาดีเยอะแล้วไงอะสู้อะสัตว์ล่วงครับ เอาเรื่องว่ะเดือดจัดเลย ใส่สร้อยหลบเหมือนเดิม นี่ไงหนึ่งที <coughs> พิษแล้วหมุน 17,000 ล่วงครับ ตัวอะไรเนี่ยมาฮิวอะไรเร่งแดงอะไรตรงนี้ ไปไหนไปไหนพ่อหนุ่มไปไหนโอ้โหสัตว์หมัด สายล็อกนี่ว่าหมัดสองตัวเนี้ยล็อกอย่างเดียว <laughs> ล็อกอย่างเดียวล็อกอย่างเดียวล่วงไปดิสัตว์ล็อกอย่างเดียวเหรอมึงสายล็อกเหรอ โอ้โหแม่งล็อกไม่เลิกเลยวะ ล่วงครับ เอาเรื่องเอาเรื่องเดือดจัด บอมเหรอไอสัตว์โดนสะท้อนดาบส้นตีน เวนแท้ เบื่อมากเลยนะโดนสะท้อนดาบเนี่ย เอาใหม่ขอลองของอีกทีนึง โดนไหมเนี่ยโดนไหมนึกว่าโดนสะท้อนอีกแล้ว <coughs> เป็นไรมันไม่ชอบตีวันนินเนี่ย 44,000 ล่วงครับ ไปไม่ตีอ่ะถ้าเดินหนีเราก็ไม่ตีแล้ว ตีตัวที่สู้พอ <laughs> ไม่ใช่นินแม่งเดินช้าผมขี้เกียจตามอ๋อเดี๋ยวอ๋อเดี๋ยวโดนพิษไม่หนึ่งทีออส เดี๋ยวมึงโดนแน่นี่ไงสัตว์ 39,000 ล่วงไปดิ เข้าเต็มดอก นี่พิษหมู่กันเลยสัตว์ไก่เยอะนี่ไง ซิโก้ซิโก้มานี่ซิโก้มานี่มานี่อย่าเดินหนี ซิโก้ไอสัตว์แดงซิโก้แดงว่ะ กูโดนล่วงไหมเนี่ย โหยแรงเอาเรื่องว่ะโนโฮเนี่ย เซน3นี่เหมือนเซน5เลยอะ แดงตีไม่เข้าเลยสัตว์เขาใส่สายกันด้วยไม่ใช่กันวินะอ่ะล่วงครับกระบี่ หมัดมานี่นี้มานี่นี้มานี่นี้ นี่ไงสัตว์โหหมัดแม่งล็อกรัวเลยดูแม่งหมัด <laughs> ล็อกแล้วไม่สู้อ่ะเดี๋ยวให้ตะเกมมาละลายสัตว์ล่วงไปดิสัตว์น่ารำคาญชิบหายหมัดเนี่ย ล็อกแล้วไม่ตีจบแล้วครับเรียบร้อย <coughs> เราก็จะฆ่าไป59ตาย10นะครับ โอเครู้เรื่องนะครับ เดี๋ยวเราไป ป่วนเขาดีกว่าเพราะคิดว่าทำเซน3น่าจะต้องไปตีบอสแน่นอน นะครับเดี๋ยวเราไปป่วนเขาไปคนเดียวนี่แหละ เดี๋ยวกลับเมืองแป๊บหนึ่ง เอาเรื่องเอาเรื่องเดือดแน่นะครับ บอกเลยผมก็ถ้ามีเวลามาเล่นผมก็จะมาลงแบบนี้แหละนะครับบางวันไม่มีเวลาผมก็ไม่ได้เล่นนะครับนานๆที่จะมาลงก็เปิดดี5ล้านแล้วนะครับ แสงสวยดีนะครับดี5ล้าน โหลดช้าจังวะ อ้าวนานจังอะ โอเคมาแล้วนึกว่าจะค้างไปแล้วแล้วเกมแม่งชอบหลุดด้วยเดี๋ยวนี้ เข้าวอลแล้วชอบหลุด โอเคเดี๋ยวเราไปเอากงเอาเก๊กให้เรียบร้อยก่อนแล้วเราไปหุบเขาลอยลี้กันเซน3มอนเกิดที่หุบเขาลอยลี้มั้งบอสอะ ฝั่งอาธรรมเขาน่าจะไปตีกันที่นั่นแหละมันมีที่เดียวมั้งหุบเขาลอยลี้นะครับ เอาชวนสันติไปก่อนตอง อ้าวออฟไปแล้วเวนแท้ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเราเก๊กทำอะไรให้เสร็จแล้วก็ <coughs> ไปหวดทีเดียวเลยโอเคมานะครับผมก็เก๊กอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาเจอที่หุบเขาร้อยลี้นะครับไปลงไปเลยเดี๋ยวถ้าตรงบันไดมีพวกหมออยู่ก็แปลว่าเขามาตีแน่นอน โอเคผมเปลี่ยนคุมก่อนเอาไว้บัฟ เอาไว้กันโดนกระทืบอ่ะจริงด้วยบ้ามีหมอเซน3เก๊กอยู่ไอฮิวอยู่บานเลย นะครับ 4-5 ตัว เขาก็น่าจะมี 4-5 ตัวนะครับไปดูกัน มา พามาโดนกระทืบปะเนี่ยสัตว์ โอเคเดี๋ยวเก็บแก้วก่อน ความห้าว ห้าวจัดเดี๋ยว โอ้ยเต็มเลยเดี๋ยวกูยืนนิ่งก่อน เต็มเลยสัตว์เซน3ยืนนิ่งก่อนยืนนิ่งก่อนถ้าเราให้เขาเปิดเราก่อนเดี๋ยวเราค่อยใส่ เอ้ยเอ้ยเอ้ยโนโฮนิ่งๆเว้ย โนโฮเปิดแล้วไอสัตว์โนโฮเปิดแล้ว โนโฮเปิดแล้วก็ทิ่มดิครับทิ่มดิละลายให้หมดไอสัตว์กูล่วงก่อนเลยมาถึงเย็ดเค เอาเรื่องวะ นี่ไงสัตว์ล่วงไม่ล่วงเดี๋ยว พิษให้หมดพิษให้หมดนี่ไงสัตว์ หลบหลบ ล่วงไปแล้วครับล่วงไปแล้วหนึ่งตัวไปไหนไปไหนวงแตกไปไหน อย่าหนีดิสัตว์อย่าหนีสู้ไปดิเยอะก็เยอะกว่าล่วงไปดิสัตว์ล่วงไปดิหมัดสัตว์นี่แหละไอตัวเนี้ยน่ารำคาญเดี๋ยวนะมันล็อกแล้วมันล็อกแล้ว ล็อกไม่ตีนะ หมัดแม่งล็อกไม่ตีอะดิ หางไปแล้วกู นี่ไงสัตว์เอาหมัดก่อนเลยเอาหมัดก่อนเลยเอาหมัดล่วงไปดีสัตว์ล่วงไปดี ล่วงไปดีมันเร่งแดงไม่ได้นะโนโฮเร่งแดงนี่หยาบจัดเลย ใส่เซตกันด้วยแหละเอาไม่อยู่ เราตีบอสเลยนะครับ เดี๋ยวโดนไปไหนโนโฮไปไหนไปไหนไปไหนพ่อหนุ่มไปไหนล่วงไปดิ 20,000 ไม่ล่วงสัตว์ 18,000 ไม่ล่วงเย็ดเข้ เอาเรื่องว่ะ อย่าหนีดิอย่าหนีดิสัตว์รู้นินเดินช้าเนี่ย โดนครับกูโดนทุกอย่างกูโดนทุก damage มาดิสัตว์เดือดจัดเลยตัวเดียวก็เสียวได้โอ้โห 27,000 ปานออกเย็ดเข้ นี่ไงสัตว์ไปไหนไปไหนพ่อหนุ่มไปไหนพิษ 3,300 มึงเดินหนีไปไหนไปไหน โอ้ยสัตว์หมัดเมิดเละนี่ไงสัตว์ล่วงไปดีล่วงไปดี 25,000 สัตว์ล่วงไปดีมาดี น่าจะโดนบอสนะอันเนี้ยไม่น่าใช่เถาวัลย์หรอกมั้ง นี่ไงนี่ไงสัตว์ นี่ไงสัตว์ 30,000 ล่วงไม่ล่วงล่วงไปดีสัตว์ล่วงไปดี 28,000 อย่าหนีดิพ่อหนุ่มไปไหนไปไหนสัตว์ เอาชาวสวนกระโดดหยองหยองเน็ตกูเป็นไรเนี่ย เอาเละ เอาเฮียเน็ตเป็นไรเนี่ย เน็ตกระตุกอะ เอาเละเอาพิษได้แล้วสัตว์ค้างเมื่อกี้แหลกจัดหรือเปล่านี่ไง 15,000 11,000 ไม่สัตว์ 9,000 ไม่ล่วงนี่ไงสัตว์โนโฮสายกันเหรอโดนไอสัตว์กูก็ใบทันอ่ะกูนี่เถาวันทันนะครับแต่ดูหมัดเหมิดซ้อนกันแหลก 2-3 ตัว มาดิล่วงครับไม่เป็นไร น่ารำคาญจริงนะหมัดเนี่ย ถ้ามันล็อกแล้วสู้เนี่ยมันอยู่แต่ล็อกแล้วไม่สู้ดิล็อกให้รำคาญเนี่ย นี่ไงสัตว์ชาวสวนโอ้โหยี่หายไปไหนกันเนี่ย ล่วงไปแล้วครับครีมเคิร์มอะไรไม่รู้อะโดนพิษ ดูดิล็อกค้างไปแล้วกูค้างไปแล้วนี่ไงนี่ไงสัตว์หมัดน่ารำคาญล่วงไปดิเหี้ย นี่ไงโอ้โหล็อกก่อนมึงสัตว์นะ ถ้าได้หมัดตะเกมอีกตัวนี่รู้เรื่อง นัวเหรอเบนไม่ได้นัวมาโดนส้นตีนเด็อยู่ไหนอยู่ไหนโนโฮตีฟรีเลยนะเดินไม่ออกหมัดล็อกกระจุย นี่ไงสัตว์โนยังไม่ทันทิ่มเลยโดนล็อกอีกแล้วสัตว์ นี่ไงสัตว์ไอเนี่ยตัวล็อกเนี่ยมันไม่สู้เห็นว่าล็อกอย่างเดียวอ่ะ อ้าวค้างไอ้เหี้ยค้าง หลุดแล้วหลุดปะเนี่ย ว่าหลุดแน่เลยเอาเหี้ยค้างไปแล้ว ไม่มีใครเดินเลยตีไม่ได้ด้วย สัตว์ มันหลุดเลยตอนนี้ว่าหลุดปะวะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง หลุดหรือเปล่า หลุดหรือเปล่า ไอ้เหี้ยอย่าเพิ่งหลุดโอ้โหไอสัตว์ดีไม่หลุดนะกระตุกพอดีตายนะครับไม่เป็นไร ลุยต่อ นี่ไงสัตว์นี่ไงไปไหนกระโดดหยองหยองเดินหนีอ่ะ18,000ไม่ล่วงล่วงไปดีสัตว์หมัดเหรอล็อกอย่างเดียวใช่ไหม มีหน้าที่ล็อกมึงก็ต้องล็อกอ่ะ ไม่มีใครอยู่ตีบอสดิรออะไรอ่ะคนเดียวก็เปี่ยวใจอ่ะคนเดียวก็เปี่ยวใจ ลุยครับลุยครับไปไหนหมดวะ ไปเอาหมอมาปะเนี่ย <laughs> เพราะหมัดกับโนมันต้องแดงนะไม่แดงสู้ลำบากนะครับ แล้วหมอเขายืนอยู่ตรงบันไดมันห่างเยอะนะแดงช้านะครับไม่ก็ไปเล่นกับมอนนะผมว่านะมี2อย่างเดี๋ยวรอดูนะครับเดี๋ยวรอดูว่าเขาจะมาหรือเปล่า เดินวนๆรอบอยู่นะแดงแดงอ่ะเห็นว่าน่ะเล่งแดงกับมอนอยู่นั่นนะใช่แน่เลยอะดาบอะ เล่งแดงกับมอนอยู่นะ นี่ไงพิษไปก่อนล่วงไอสัตว์ก็โดนพิษล่วงไปแล้วไปไหนอ่ะ เฮ้ยหายไปไหนหมดวะไปเล่งแดงแน่เลย เพราะถ้าโนกับหมัดมาเล่งแดงนี่รู้เรื่องนะครับหมัดนี่ถึกสัตว์โนก็แรงสัตว์อ่ะ โดนลดเลือดว่ะ โดนบอลลดเลือดเหลือ 14,000 แล้วเนี่ย มาแล้วมาแล้วไปแดงมาแล้วแน่เลยเนี่ยโนโฮตัวเนี้ย ใส่เซตกันเพื่อกันนินโดยเฉพาะเลยนะ15ตัวนะครับบวก 12G ตัวนี้เคยเล่นกับเขาอยู่นะครับถึกสัตว์ เนี่ยวิ่งวนเห็นปะเขาไม่สู้อ่ะไม่ตีอ่ะหมัดอ่ะมันล็อกอย่างเดียวอ่ะ ไปไหนกันไปไหนกัน เก็บแก้วก่อนเอ้า ไปไหนวันนี้อย่าเดินวนตึกตักตึกตักเลยเวียนหัวเนี่ย
Like a student though, working on a movement, yeah, I'll do it 'cause I'm in the zone and you know that I'm
อ่ะไปไหนวะ หายกันไปหมดเลยอ่ะ
Here I go, all these people wanna know what you think of them lately. Do you really
ตีมอนก็ได้ไว้ซาดเอามาแล้วมาแล้วโนโฮมาแล้วแดงแน่แล้วเนี่ยแดงแล้วเนี่ย น่าแดงครับ แดงแล้วโนไปเร่งแดงมาหายไปเร่งแดงมา นี่ไง 12,000 สัตว์ล่วงไม่ล่วง หูยปานออกบอกแล้วโนแดงทีนึงดุจัดเลย เล่นกับสายวิชาเซน3นี่ต้องใส่กัน V100 นะ หลบเอาไม่อยู่ เพราะว่าเซียน3เนี่ยชีพมันตีแรงแทบทุกอาชีพแล้วนินโนเอ้ยโนหมัดแรงหมดหมัดนี่โคตรแรงเลยดูตะเกม YG เล่นดิดุจัดเลย ของถึงนะ เนี่ยถึงหรือเปล่าเนี่ยอ่ะเอาหมอมาแล้วจริงๆด้วยเห็นปะ เอาหมอมาแล้วเอาหมอมาเร่งแดงแล้วสัตว์มาดิ กูต้องตีหมอก่อนนะกูไม่ให้แดงอ่ะเหี้ยเข้าถึงหรือเปล่าหมัดแม่งล็อกหน้าปวดหัวร่วงไปเลยครับ <laughs> โดนพิษร่วง ไอสัตว์โนเหรอโนเหรอโนเหรอนี่ไงโนเหรอมึงแดงเหรอมึงแดงเหรอแดงเหรอ สัตว์หมัดล็อกอีกแล้ว นี่ไงหมัดมันล็อกแล้วมันก็ไปมานี่สัตว์ล็อกแล้วไปมานี่ ดู มันล็อกมันไม่สู้อ่ะ หมัดมันสู้ได้นะทำไมเขาไม่สู้อ่ะ นี่ไงสัตว์ล่วงไปดีสัตว์หมัดอ่ะโหยโดนรัวๆโดนทุกอย่างให้เธอแล้วสัตว์โดนทุก damage นี่ไงสัตว์ขอหมุนหน่อยสัตว์ล่วงไหมสัตว์ขออีกทีนึง ล่วงไม่ล่วงสัตว์เซตกันแดงเหรอแดงเหรอโอ้สัตว์เอ้ยหมัดมาล็อกก่อนยุดเคเอาแม่งก่อนเลยดีกว่าหมัดเหรอหมัดเหรอไปไหนสัตว์ เอาละเละ นี่ไงนี่ไงหมอไอสัตว์หมอมีคนเล่นจอหมอด้วยนะเพื่อมาเล่นแดงโดยเฉพาะเลย ล่วงเลยครับดาบนี่ไงโนเหรอไอสัตว์โนเหรอโนเหรอ ผิดไปหนึ่งที เอ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย โหหมัดล็อกแล้วโคตรเดือดเลยวะ มันจัดสัตว์มาดิ โอ้ยหมอเล่งแดงกระจุยไปไม่ได้ติดทุกอย่างนี่ไง นี่ไงสัตว์ไม่ล่วงเจ็ดเคแม่งมีคนเล่นหมอว่ะ โหแม่งจริงจังจัดเลย มีคนอยู่จอหมอแน่นอนครับเพราะถ้าคนเล่นไม่น่าดูทันขนาดนี้ เราต้องเก็บหมอก่อนนะเพราะว่าหมัดโนเขาเร่งแดงด้วยหมอหน้าซีดนี่ไงสัตว์หมัดเหรอ ไปไหน นี่ไงโอ้โหนี่ไงนี่ไงแดงแล้ว มารัวๆมาเข้ามาดิ นี่ไงหมัดเหรอหมัดเหรอไปไหนแล้วหมัดหางแล้วกูนี่ไง หมอนบานเลย เละนี่ไง 20,000 ไม่ล่วงล่วงไปดีสัตว์หมัดอะไม่ 17,000ล่วงไปดีหมัดล่วงมาได้สัตว์นั่นแหละนี่แหละล่วงรู้เรื่อง โหยสัตว์สะท้อนเย็ดเอาเรื่องว่ะ ดาบมันขึ้นสนองว่ะ หมอนี่วิ่งป่วนเลยสัตว์ หาเหลี่ยมฮิวอยู่ หาเหลี่ยมเร่ง โอ้โดนล็อกแล้วเถาวัลย์รัวๆ โอ้ยโดนเถาวัลย์รัวจัดอะตายครับ เดือดจัดเลย มาป่วนเขาขำนะครับเพราะยาเหลือนะครับยาเหลืออยู่มา 4-5 นาทีหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปละ เพราะยาจะดับละยาจะหมดละ แหลกแหลกโอ้ย สุดยอดความล็อกเลยไอสัตว์กูจะทำอะไรได้วะเนี่ย หมัดล็อกโนตีฟรีเลยอ่ะ นี่ไงสัตว์นี่ไงมึงเร่งเหรอเร่งนักหนา นี่ไงสัตว์ล่วงดิสัตว์สะท้อนอีกแล้วเย็ดเข้มึงใส่เวล2วะเนี่ย เดือดจัดเดือดจัดเดี๋ยวรอธรรมะมีก่อนนะรู้เรื่อง นี่ไงสัตว์หมัดเด้อล่วงไปดิสัตว์ล่วงคู่กูก็ล่วงหมัดก็ล่วงตอนนี้จ้องแต่หมัดอย่างเดียวแล้วน่ารำคาญนะครับ ล็อกแล้วไม่สู้แม่ง โอ้ยปาโนออกทีหนึ่งอายาเริ่มหมดแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปละ มันนะครับวันนี้ก็มาเล่นให้ดูนะครับว่า เซียน3เป็นประมาณไหนนะครับบอกแล้วว่าตีตายทุกอาชีพไม่ว่าจะโนนินหมัดธนูอะไรตีกันตายหมดนะครับเป็น คลาสหนึ่งที่อยู่กลางๆนะครับแล้วก็สามารถเล่นได้ทุกอาชีพนะคืออาจจะเล่นได้ไม่ทุกอาชีพแต่ว่าส่วนใหญ่เล่นได้แล้วนะครับโนโฮนี่โหดแล้วนะครับหมัดนี่โหดสัตว์นะครับนินนูโหดหมดนะครับฮาลงฮาลินกระบี่นี่โหดมากนะครับ ก็มาเล่นให้ดูนะครับทั้งวอลแล้วก็มาป่วนเขาที่ตีบอสนะครับเดี๋ยวนี้ก็ ประมาณนี้แล้วกันถ้าชื่นชอบอย่าลืมฝากกด Subscribe กดกระดิ่ง ให้กันด้วยนะครับเหมือนเดิมเลยนะครับเพราะว่าผมมีเวลาผมก็จะมาทำคลิปนะ วันนี้ก็มาขำๆโอเคเดี๋ยววันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับครับ
I ain't lost, I'm finally loose. Pick a new silver excuse. I need the views to boost me to a new abuse of being used. Everybody wants a piece.